สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Car Toyota By กบซ่าเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเจ้า Yaris นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัวสีขาวมุกหลังคาดำนะครับ ว่าวันนี้ผมเสริมความหล่อด้วยชุดแต่งเป็นชุดแบบไหนอะไรยังไง ไปดูกันเลยครับ
ก็ก่อนจะไปดูภายในกันนะครับ หรือรอบนอกนะครับ ที่ผมใส่ชุดสเกิร์ตมานะครับ ผมแอบกระซิบครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ชุดนี้ ห้า ชิ้นในราคาพิเศษโทรหาผมได้เลยนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ สเกิร์ตรอบคัน สี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ผมบอกเลยครับว่างานเนียนๆเข้ารูปนะครับ แล้วก็รับประกันสินค้าด้วยนะครับ มีปัญหานะครับ เราสามารถเคลมหรือเปลี่ยนให้ทันทีนะครับ หากเอาไปใช้แล้วสีไม่ตรงนะครับ มีปัญหาตรงนี้ทางร้านรับผิดชอบด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Car Toyota By กบซ่า เพจ Facebook Toyota ป้ายแดง โปรโมชั่นโดนใจ ไป เราไปดูกันครับ
เพื่อนๆนะครับ มาดูเจ้า Yaris นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ ว่าชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่งแบบไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็พอใส่ไปแล้วมันจะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับจากชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ตรงนี้เราเสริมนะครับ เอ่อปิดทับจากของเดิมไปนะครับ ตรงนี้เพิ่มความหรูหราแล้วครับ แล้วก็สวยงามนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างเราก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายนะครับ เราก็ใส่ครอบทับไปอีกทีหนึ่งครับ พร้อมปลายท่อคู่ครับผมเพื่อความสวยงามตัดด้วยแถบสีแดงนะครับ แล้วก็มีปีกด้านบนนี่ครับ ก็เพิ่มดูความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ดูแบบเอ่อสวยอีกแบบหนึ่งครับ ตรงนี้พร้อมด้วยครีบฉลามนะครับล้ออัลลอยนะครับ ก็เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับล้ออัลลอยเดิมๆมาจากโรงงาน เป็นสีเงินนะครับ ตัดด้วยสีดำนะฮะขนาดยางหนึ่งแปดห้าหกสิบทับสิบห้านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นสเกิร์ตทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นผมก็มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะดาวน์ศูนย์บาทไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับ ก็เป็นของหลานผมนะครับ ก็เอ่อผมก็จัดทรงนะครับ ตรงนี้ใส่ชุดสเกิร์ตนะครับ ให้เพิ่มความสวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูภายในกันครับ ว่าภายในมีอะไรไงบ้างนะครับเอ่อเปิดประตูก็เป็นพวก smart key นะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจไขนะครับ ทีนี้ผมลองเข้ามานั่งในรถนะครับ ด้านข้างของประตูนะครับ ก็จะมีตัวสวิตช์นะครับ เอ่อพับกระจกนะครับ อัตโนมัติ ตรงนี้ก็มีให้ด้วยนะครับ ตรงนี้กดเนี่ยครับ แล้วก็นะครับ กดออกนะครับ ตรงนี้แล้วก็สวิตช์ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นออโต้นะครับ ตรงนี้เป็นแบบธรรมดา ล็อกรถ central lock นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยครับ ที่มันเพิ่มเติมนะครับ มาจากรุ่นก่อนๆเลยก็นี่ครับ ตัวระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ วี เอส ซี นะครับ แล้วก็ป้องกันการชนนะครับ แล้วก็ Start Stop นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูภายในกันครับอ่าคันนี้อย่าลืมครับ ผมลืมบอกไปเลย มีกล้องมองถอยหลังด้วยนะครับเราก็มีตัวบันทึกวิดีโอนะครับด้านหน้ารถเนี่ยครับให้เรียบร้อยพร้อมด้านหลังกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับตรงนี้หน้าจอก็เป็น Android นะครับตรงนี้ นะครับ นี่ครับ สามารถ Mirror Link นะครับหรือจะเสียบสาย ยู เอส บี ก็เข้าไปได้เลยนะครับระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะครับถุงลมนิรภัยสามตำแหน่งบอกสถานะการทำงานนะครับ ระบบเกียร์เป็น ซี วี ที นะครับตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึงครับก็คือมันจะมีไฟส่องสว่างตรงช่วงนี้ให้ด้วยนะครับเวลาค่ำคืนเวลาเราวางของวางอะไรตรงนี้ก็สามารถเอ่อ เห็นของนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ครับตรงนี้ก็บอกค่าเฉลี่ยต่างๆทีนี้เดี๋ยวผมผมจะลองเดินหน้าดูนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะครับว่า เอ่อความสวยของเจ้า Yaris ตัวนี้ครับเป็นไงบ้างอ่าอย่างอันนี้ที่มีเสียงเตือนนะครับไม่ใช่อะไรนะฮะคือผมปิดฝาท้ายไม่สนิทตามรูปนี้ครับมันก็จะมีเสียงเตือนนะครับให้ผู้ขับขี่ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับเย็บด้วยตะเข็บด้ายนะครับที่เป็นสีน้ำเงินนะครับตรงนี้แผงข้างประตูตรงนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ เบาะหนัง ข้างประตูหนังเย็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ สวยงามเลยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็มีพรมนะครับถาดวางเป็นของ Yaris แล้วก็มีช่องเสียบ เอ่อเชื่อมเชื่อมต่อชาร์จแบตนะครับ ยู เอส บี ให้อีกสองตำแหน่งนะครับตรงนี้เบาะก็พับได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับตรงนี้ภายในสีดำนะครับ ก็ยังไงผมฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับช่อง Car Toyota by กบซ่าเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจ นะครับมีอะไรผมก็ยินดีนะครับตามคอนเซปต์ผมเหมือนเดิมยินดีให้คำปรึกษานะครับซื้อที่ไหนก็ไม่ว่ากันครับแล้วก็ยังไงผมต้องขอโทษด้วยนะครับเอ่อที่ช่วงหลังๆเนี่ยเพื่อนๆทักทาง ไลน์ แอดมาแล้วตอบช้าหรือยังไม่ได้ตอบก็คือพอดี ไลน์ แอดผมมีปัญหานะครับตรงนี้นะครับก็เพิ่งจะกู้คืนกลับมาได้ครับแล้วเดี๋ยวผมก็ค่อยให้แอดมินนะครับแล้วก็ตัวผมเองค่อยๆทยอยตอบลูกค้าไปอีกทีเพื่อเป็นความรู้หรือข้อมูลนะครับยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ